สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ทุกคนป้าอ้อยสวัสดีทุกๆคนทุกๆคนเนาะจ้ะเนาะแล้วเบิ่งป้าอ้อยกำลังจะเฮ็ดหมกปลาเนาะค่ะเนาะ หมกปลาดุกเนาะจ้ะเนาะ อันนี้ก็จะเป็นเครื่องแกงของป้าอ้อยเนาะจ้ะก็จะมี อะไรนะข้าวเบื่อ ตะไคร้หอมแดงเนาะจ้ะ พริกตำโขลกใส่กันเนาะค่ะเนาะ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นผักของเราก็จะมีใบแมงลักแล้วก็ อะไรนะ ต้นหอมแล้วก็ผักชีลาวเนาะค่ะเนาะผักชีลาวให้มันหอมๆเนาะจ้ะเนาะ ป้าอ้อยก็จะหมกหม้อเนาะค่ะมื้อนี้ หมกหม้ออบ หมกหม้อสมุนไพรมีแต่สมุนไพร ผักเต็มกะละมังเลย ซื้อปลาดุกมา60 บาทเนาะจ้ะเนาะป้าอ้อยก็จะมาหมกเนาะค่ะ แล้วเราก็มา ปรุงเนาะจ้ะเนาะ ป้าอ้อยก็จะเอาข้าวเบื่อลงใส่ในนี้เนาะค่ะ หมกนี้ก็คือ จะเฮ็ดน้ำเหนียวๆจักหน่อยเพราะ คิดอยากนะจ๊ะก็เลยใส่ข้าวเบื่อนำ หมกหม้อใส่ข้าวเบื่อคือกันกับหมกไอ้ใบตองใส่ข้าวเบื่อแต่อันนี้บ่มีใบตอง อันนี้บ่มีใบตองป้าอ้อยก็เลย หมกหม้อนี่แล้วเนาะจ้ะง่ายดี ป้าอ้อยปั่นผ้าไว้เนาะจ้ะ เดี๋ยวป้าอ้อยก็อาจจะเอาน้ำเหยาะเนาะจ้ะเนาะ เดี๋ยวป้าอ้อยก็เอาน้ำเหยาะลงไปเนาะจ้ะ น้ำเหยาะ ก็จนคิดว่าปลามันสิสุกเนาะจ้ะเอาน้ำใส่ประมาณนี้เนาะจ้ะเนาะอันนี้ป้าอ้อยก็ใส่ผงปรุงรสเนาะจ้ะ แล้วก็ใส่ชูรสลงไปใส่หลายก็แซ่บหลายชูรส ใส่น้อยก็แซ่บน้อยเนาะค่ะเนาะ <laughs> ใส่ชูรสแล้วเดี๋ยวป้าอ้อยจะไปเอาปลาร้ามาใส่เนาะจ้ะ นี่นะจ๊ะเนาะ ทีนี้ก็จะใส่น้ำปลาร้าลงไป น้ำปลาร้าเขาก็บ่ใส่หลายเนาะจ้ะเพราะว่า ยามมันเค็มแล้วมันสิแก้ยาก มื้อก่อนนี่ป้าอ้อยหมกเห็ด เค็มว่าซั่นแก้ก็บ่ได้ ก็เลยกินไปตามเค็มเลยเนาะจ้ะ แล้วก็คนๆให้เข้ากันเนาะจ้ะแล้วเราก็เอาไปตั้งหม้อตั้งไฟเนาะค่ะเนาะ นี่เนาะจ้ะเนาะคนเสร็จแล้วเราก็ไปตั้งไฟ แล้วก็เราก็จุดแก๊ส ไฟเฮาก็บ่เฮ็ดแฮงปานใดเนาะจ้ะเอากลางๆเนาะจ้ะเนาะ เพราะว่าเดี๋ยวข้าวเบื่อมันจะติดก้นหม้อ มันคนบ่ได้เนาะจ้ะเดี๋ยวป้าอ้อยเบาไฟลงอีกก่อน ป้าอ้อยสิค่อยๆอันนั้นเพิ่นไปเรื่อยๆเนาะจ้ะเนาะ เดี๋ยวป้าอ้อยไปเอาน้ำยาปรับผ้านุ่มใส่ผ้าก่อนจ้ะ นี่จ้ะป้าอ้อยเอา น้ำยาใส่ผ้าก่อน แล้วก็ ลงไป ว้าย ใส่น้ำยาเรียบร้อยแล้วนะจ๊ะ โอ้ยยุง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  โอ้ยหม้อเฮาฟดแล้ว นี่นะจ้ะหม้อกำลังเริ่มเดือดแล้วเนาะจ้ะเดี๋ยวป้าอ้อยก็จะปิดฝาไว้ ปิดฝาไว้ก่อน เดี๋ยวสักพักเราค่อยมาเปิดเบิ่งใหม่เนาะจ้ะเนาะมาเด้อมากินนำกันกับป้าอ้อยกับเชฟอ้วนเนาะจ้า นี่เนาะจ้ะมันก็ได้เดือดปุ๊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 แล้วเดี๋ยวป้าอ้อยจะชิมเนาะจ้ะแล้วก็จะไอ้นี่ แต่แซ่บบ่ เดี๋ยวป้าอ้อยจะชิมเนาะค่ะแล้วก็จะเอาผักลงเนาะจ้ะเนาะ เราก็เอาผักลงไปเนาะจ้ะเนาะบัดนี้ เบิ่งจ้ะป้าอ้อยเอาผักลงไปแล้วเนาะจ้ะเดี๋ยวป้าอ้อยขออนุญาตคนเนาะจ้ะเนาะเพราะว่า ป้าอ้อยต้องวางกล้องก่อนเนาะค่ะแล้วจะคนเนาะจ้ะเนาะ นี่เนาะจ้ะเนาะหมกปลาป้าอ้อยก็เสร็จเรียบร้อยเดี๋ยวป้าอ้อยก็จะปิดแก๊สแล้วเนาะจ้ะปลาเละเบิดแล้วป้าอ้อยคนผักลง <laughs> ปิดแก๊สก่อนเนาะค่ะเนาะ หอมหอมค่ะมาเด้อมากินนำกันกับป้าอ้อยเด้อจ้ะเบิ่ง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 ใกล้ๆเนาะจ้ะเนาะ หมกหม้อปลาดุกเนาะจ้ะจ้าสำหรับคลิปนี้ป้าอ้อยก็ขอจบเพียงแค่นี้เนาะจ้ะเนาะฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ให้ป้าอ้อยนะเด้อจ้ะเป็นกำลังใจให้กันไปโดนๆเนาะจ้ะเนาะ ฮักแพงป้าอ้อยคือเก่าละจ้าไปละค่ะสวัสดีค่ะ